ดีทุกคน อี พี สองนะ นี่ก็ผัดกันถือกล้องเนาะ เฮ้ยใส่ถุงยางทำไมไม่ได้เล่นน้ำ
แค่ใส่เล่นน่ะ
โอ้ย บอกอย่าใส่อย่าใส่ก็ยังจะใส่ วันนี้ อี พี สองเต็มที่ไปเลย ขอโทษนะ อี พี สามไม่มีอ่ะ ขอโทษนะทุกคน ถ้าเกิดเราว่างเราก็จะทำ อี พี สามนะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามี อี พี สามหรือเปล่า ถ้าเราไม่ว่างต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ถ้าอยากให้มี อี พี สามก็เราจะหาเวลาว่างนะเพื่อน เอ๊ะอะไร
แมวจะเยี่ยวแล้วเหรอ เสร็จแล้วแมวจะเยี่ยวแล้วเจอกัน
ไปกัดไปไปไป ไปกัดกัด น้ำข่อยจำเฮียน จะเปิดทำไมหลายๆรอบฮะ
ก็แค่เปิดดูเฉยๆ เปิดดูเฉยๆไม่ได้เหรอ
อยากให้มี อี พี สามปะ เราอยากให้
อะไรอ่ะ
ฮะ
ข้างหน้านั่นน่ะ
นะ อุ้ย มันคับแคบปะน่ะ พาหมา เป็นอะไร แค่เอาหมดก็คือจบละ โอ้ยคนปัญญาอ่อนอย่างอันดายังทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ฮึ อย่าเป็นบ้ามันคลิปนะนะ อุ้ยไม่เห็นมีอ๋อมีผู้ชมอยู่นะ
เปิดก็ได้
อู้
ภาพสวย
เจ็บเจ็บ <coughs> ลืมเอายาแก้ไอมาด้วยแต่ไม่เป็นไร ลืมเอาแมสมาอีก เราจะพยายามหาเวลาว่างทุกคนให้มีต่อ อี พี สามนะ ยังไงก็มี อี พี สามแน่นอน ชัวร์ ผู้ชมต้องเสียใจ เดี๋ยวเราจะทำ อี พี สามไม่ได้เลย อี พี สองจัดหนักจัดเต็ม อี พี สามก็หนักกว่าเดิม จัดหนักจัดเต็มไปเลย
เย้
Yes จะมี อี พี สามแล้ว เย้ อ่ะ กลายเป็นหินซะแล้วเองนี่
ใครขยับเป็นเกย์
สงสารผู้ชมหน่อย ผู้ชมเขาปวดฉี่ ถ้าเรา ผู้ชมบางคนก็ปวดฉี่ ใครขยับเป็นเกย์
ใคร ใครไม่ขยับเป็นเกย์
จุ๊บเป้าอุ้ยเดี๋ยวก่อน หยุดไล่ก่อน
ใครขยับ เอ้ยโอเคหยุดก่อน
เราจะรีวิวให้เต็มที่เพื่อผู้ชม เป็นเรื่องของเองอะ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้เต็มที่ ไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลยอะหลอนอะ เป็นอะไร เป็นอะไร ฮะเป็นอะไร อย่าให้เหมือนคลิปนั้นนะ อุ้ย ทำคลิปเกมเราจะเจ็บคอที่มันเจ็บคอยิ่งกว่าเดิม เฮ้ย ใครยังไม่ได้ดู TikTok ของเราที่มาใหม่นะ เอ๊ะก็พูดสวนกันเนี่ยอันที่พูดสวนกันตลกมากใครที่ยังไม่ได้ดูอย่าลืมไปดูนะ เดี๋ยวจะทำ อี พี สามใครดูแล้วเดี๋ยวจะทำ อี พี สาม เช็คดูว่าใครดูยัง ถ้าคนดูเยอะเราจะถึงจะทำ อี พี สามนะ ถ้ายังไม่ดู อี พี สามยังไม่มานะจ๊ะ อะไรดึงขาให้มันทำไม ดึงทำไม ดึงทำไมเหรอ ไปแล้วของเอง เดี๋ยวไปดูแขกก่อนโอ๊ย เฮ้ยผู้ชม ช่วยด้วย ดาทุกคนอย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งต่อสุดๆไม่มีตะปูนะไฟมีแต่ค้อน เดี๋ยวเราอะไปดูข้างนอกดีกว่า เฮ้ยน้ำข่อยจำเฮียนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า สาม
เป็นไร
อะไร
เสียงดังนึกว่ามีอะไรกัน
ก็ทะเลาะกันเนี่ยอันดามาดึงขาดูเกือบตกเตียงเลย
ไหนว่า แกล้งพี่ทำไม
ชี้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 เดี๋ยวเจอตาเราบ้าง เดี๋ยวเรียกตาหนูมาเลยห้าพันตัว ไม่ใช่สิห้าล้านตัว
กับหนูข้างในหน่อย
ชี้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 
หนูนอน
ตาโลกที่อยู่บนดาวอังคารจงมาหาเราด้วยเถิด
อยากให้ป้ามาอยู่ด้วยหนู
หลับแล้วไม่มา
ทำไมห้อง
ตาโลกหลับแล้ว
หนูไม่ได้เปิดแอร์เหรอ
ป๊าป๊า ดูผู้ชมสิให้เราผู้ชมก่อน
อืม
มีการไปห้องน้ำเนี่ยป๊าไปรีวิวห้องน้ำหนูได้เปล่า
นี่ห้องน้ำสว่างแล้วนี่ไง
โอ้ยมันหลอกต้นไม้นี่แหละ
อืมห้อง
ป้ายืนอยู่ตรงนี้หน่อยนะ
ห้องน้ำสวยเลย
นี่ป้าเข้ามาดูหน่อย
สวยมาก
นี่ เป็นอย่างนี้ทุกคน
ใครดูห้องน้ำตอนคืนนะฉี่ราดแน่ นี่กี่โมงเนี่ย
โอ้โหกลับไปวินไม่ได้ ไปอย่าเพิ่งไป
มีการ์ตูนดูไหมเนี่ย
นี่
การ์ตูนไม่มีหรอกป้าภาพไม่ชัดอ่ะ ไลฟ์สดอยู่ เซตา อย่าวาดรูปแต่วาดไม่ได้อ่ะ อืม
เดี๋ยวเสียแต่
อะไร ไหน ไหน ไหนแมงมุม ผู้ชมดูดิ เป็นอะไรของมันน่ะ เป็นอะไรของเองหือ อย่าดึงนะอย่าดึงนะ อย่าดึงนะเจ้าตำรวจนะ เฮ้ยเฮ้ยนอนไอ้นอน เอาขาแหย่ไว้ดิขาแหย่มันจะกัดนี่เฮ้ยมันกัดนะทุกคนมันกัดแล้วมันเกลี้ยงตายไปเลย เจอกัน อี พี สามขอไป ตี ขอไปฆ่าเจ้านอนนี้ก่อนนอนเขาสิงน้องเราทุกคนเจอกัน อี พี สามเฮ้ย